พาชมแคมป์ 3,000 วันกัน หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยเล่นคนเดียวมาจนถึง 3,000 กว่าวันนะคะ วันนี้จะพามาทัวร์นะคะ ว่าแคมป์ของเรามีอะไรบ้างไปดูกันเลย เริ่มด้วยโชว์ด้วยป้ายเด็กนะคะว่าเราหาเด็กครบหมดแล้ว 4 คน ป้ายข้างหน้านั้นจะเป็นชื่อของเราเองนะคะ Nobody Only Me One ห้องแรกก็เป็นห้องเก็บน้ำมันนะคะ อาศัยเครื่องขุดเจาะน้ำมันนะคะ ได้ขนาดนี้เลยเห็นไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ไว้พักผ่อนนะคะ ข้างหลังก็จะมีซุ้มโบรอบๆก็จะเป็นต้นไม้ค่ะ ไปใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นสวน แล้วก็มีเก้าอี้สีชมพูไว้ให้นั่งเล่นด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแปลนนะคะ สีแดงนี่ก็จะเป็นพวกกับดักค่ะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นก่อสร้างค่ะ ในส่วนของถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์เด็กค่ะ แล้วก็พวกเตียงต่างๆค่ะ จะเรียกว่าห้องนอนได้ไหมนะเพราะจริงๆเรานอนไม่ได้ค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะมีเครื่อง teleport แล้วก็เครื่องชุบนะคะ แล้วก็จะมีกล่องกระสุนจ้า แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามีเหล็กสำรองไว้อยู่ที่ 116 แน่ ก็ไว้ซื้อกระสุนนะคะ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นห้องทานข้าวค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะไม้ค่ะ แล้วก็มีแจกันอยู่ตรงกลาง แล้วก็เก้าอี้4ตัวค่ะ ในส่วนห้องถัดไปก็จะเป็นห้องเก็บหนังสัตว์ค่ะ เห็นไหมหนังสัตว์เพียบเลย อยากจะใช้อันไหนก็หยิบได้เลยจ้า ในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเวทีร้องเพลง ซึ่งจริงๆเราก็ร้องเพลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเล่นคนเดียว แล้วก็ไม่มีใครฟังค่ะ มาดูส่วนของตรงกลางนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเร่งความเร็วค่ะ แล้วก็แคมป์ไฟค่ะ อันนี้เราเอาพุ่มไม้มาไว้รอบๆนะคะ สวยไหม ใกล้กันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำอาหารอัตโนมัตินะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสวนแล้วก็ที่เก็บพวกอาหารค่ะ ก็จะมีฟักทองแล้วก็เค้กค่ะ นี่ก็จะเป็นการเติมวัตถุดิบเข้าไปในเครื่องทำอาหารนะคะ ไปก็จะเป็นเครื่องเร่งเวลาค่ะ ใช้บ่อยอยู่นะ ตอนนี้เรามีเจมแดงอยู่ที่ 63 อันแน่ กดเลื่อนเวลาได้ยาวๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสต็อกสำรองอาหารนะคะ ก็เอาไว้เติมเชื้อเพลิงได้ด้วย แล้วก็เอาไว้ทานได้ด้วยค่ะ จบแล้วค่ะ แคมป์เราก็ไม่ได้อู้ฟู่อะไรนะคะ ก็ตามมีตามเกิดเนาะ เป็นยังไงชอบกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย